ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประเด็น มองตัวเองไม่ออกว่าตัดผมเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่า ครับ ประเด็นนี้นะครับช่างใหญ่จะพูดนะครับถึงการมองตัวเองนะ ว่าตัวเองตัดผมเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่าตัดยังไง แล้วไปเปิดร้าน นะครับ ก็ มีแต่มองคนอื่นใช่ไหมว่า เฮ้ยคนนั้นตัดสวยคนนี้ตัดดีคนนี้ตัดเก่งนู่นนี่นั่นมองแต่คนอื่น แต่พอย้อนกลับมามองตัวเองเราเป็นช่าง barber หรือซาลอนเอ๊ะ ฉันตัดผมรองทรงต่ำสวยหรือเปล่า ฉันตัดผมรองทรงกลาง ได้ไหม ฉันตัดผมรองทรงสูงทุยสูง สวยไหม มีทุยเปล่า เทปสวยไหม ฉันตัดทรงบ๊อบเทสวยไหมฉันตัดบ๊อบตรงสวยไหมฉันตัดทรง Twiggy summer unisex ฟาร่า อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น อยากจะให้นะครับทุกคน กลับมามองตัวเองนะ ว่าคุณพร้อมจะเปิดร้านตัดผมหรือยัง คุณเรียน30วัน คุณมีประสบการณ์ ทำงานหรือยัง ทุกคนนะครับ มีเงินกันหมด เรียนจบ30วัน3เดือน6เดือนไปเปิดร้าน ประสบการณ์ไม่มีเจ๊งใครจะช่วย เงินก็เงินตัวเองด้วย ครูบาอาจารย์ ทุกท่านก็หวังดีอยากให้ลูกศิษย์หาประสบการณ์ก่อน ตัด หาประสบการณ์หมายความว่า ชั่วโมงการทำงานเหมือนนักบินน่ะ นักบินก็จะมีชั่วโมงการทำงานชั่วโมงการบินใช่ไหมช่างตัดผมก็มีชั่วโมงบินเหมือนกัน เรียนคุณจะเปิดร้านตัดผม barber ยกตัวอย่าง คุณตัดผมทรงเรียนเป็นสวยไหม ไล่ขาวนวลกลืนได้ยัง ตัดรองทรงต่ำ ได้หรือยังคล่องหรือยัง ตัดรองทรงกลางรองสูงทรงอเมริกันดันบินคล่องหรือยังตัดทรงสวยได้ไหม สวยหรือยังสู้คนอื่นได้ไหมสู้คู่แข่งได้ไหมปากซอยท้ายซอยหน้าหมู่บ้าน ในห้างพวกนี้ คุณสู้เขาได้ไหม นะครับตัดจอนไม่เท่ากัน ตัดแหว่งไปแหว่งมาเนี่ยตัดไม่เนียนไม่นุ่มไม่ซอฟต์ นะครับคุณจะทำยังไงเพราะฉะนั้นคุณต้อง จับมามองตัวเองก่อนว่า ตัวเองตัดผมสวยคนอื่นหรือเปล่า ถ้าตัดสวยสู้คนอื่นเขาได้ ลูกค้า มั่นใจตัดแล้วลูกค้ากลับ นั่นแหละ แล้วลูกค้ามันจะมากขึ้น ถ้าตัดแล้วลูกค้าปิ๋วหาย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 ไม่กลับมาเลยคุณต้องพิจารณาตัวเองนะ ประสบการณ์นะครับมันจะบอกตัวเองได้ว่าตัดแหว่งตัดผิดตัดเบี้ยวลูกศิษย์ช่างใหญ่เมื่อวานนี้ไปออกหน่วยที่วัดหนองใหญ่ ตัดมาเป็นพันสองพันหัวนะ เมื่อวานนี้ตัดอยู่ลองฟันกระเด็นปิ้วออกไปบนหัวออกจากหัวลูกค้าเลย skinhead เบอร์2เหลืออยู่เบอร์1โอ้โห นี่แหละคือประสบการณ์ ว่าเราจะทำยังไงนะครับให้ได้ ครับก็ให้ทุกคน
ได้ค่ะเดี๋ยวมา
นะครับก็ให้ทุกคนนะครับไปมองดูตัวเองนะว่า จะตัดผมนะครับให้คู่แข่งได้ไงต้องไปเรียนนะกำจัดจุดอ่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ